สวัสดีครับ มารับชมรับฟังข่าวสารและคอมเมนต์ จากโลกโซเชียลกันครับ ข่าววันนี้มาจากเพจกีฬาจากประเทศกัมพูชาซึ่งได้โพสต์รูปภาพสนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช และรูปภาพสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวของเรอัลมาดริดจากประเทศสเปน และระบุข้อความไว้ว่า คนหนึ่งอยู่ในสเปนอีกคนหนึ่งอยู่ในกัมพูชามันต่างกันนะทุกคน พร้อมแท็กเทียโก ซี อาร์ เซเว่น กุนขแมร์ เวิลด์คัพ และอื่นๆ และได้มีชาวเน็ตกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นกัน มาดูข้อมูลของสนามทั้งสอง และฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วนกันครับ สนามกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช มีความจุ หกหมื่น ที่นั่ง งบจัดสร้างกว่า หกพันห้าร้อย ล้านบาท ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา พร้อมรองรับศึกชิงเจ้าเหรียญทองในมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชเป็นหนึ่งในศูนย์กีฬาแห่งชาติ ที่รวมเอาสนามกีฬาหลักสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง เอาไว้มากมาย ด้วยการสนับสนุนทั้งเงินทุนและการก่อสร้างจากประเทศจีน โดยรัฐบาลจีนมอบเงินช่วยเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านหยวน ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ สำหรับการก่อสร้างสนามกีฬาซึ่งพัฒนาโดยบริษัท China State Construction Engineering จุดที่โดดเด่นที่สุดของสนามคือ โครงสร้างรูปหัวเรือ สูง เก้าสิบเก้า เมตรทั้งสองด้านที่ทำให้สนามดูเหมือนเรือสำเภา โดยเป็นการออกแบบของประเทศจีนที่สร้างขึ้น เพื่อรำลึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับจีน เนื่องจากในสมัยโบราณชาวจีนได้เดินทางมาสานสัมพันธไมตรีกับประเทศกัมพูชาด้วยการเดินเรือ รูปทรงสนามที่คล้ายเรือจึงเป็นเหมือนตัวแทนความสัมพันธ์ระหว่างจีน กับกัมพูชาอันยาวนานนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีส่วนโค้งที่มีลักษณะคล้ายท่าทางการทักทายของเขมรที่คล้ายกับการไหว้ ส่วนด้านนอกรายล้อมไปด้วยคูน้ำแบบเดียวกับเมืองพระนครอังกอร์ของกัมพูชาในยุคโบราณและประดับลวดลายดอกลำดวน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชา โดยทางกัมพูชาเชื่อว่าสนามกีฬาแห่งนี้ ทันสมัยที่สุดในอาเซียน ด้วยระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงที่สามารถระบายคน หกหมื่น คน ออกจากสนามได้ภายใน เจ็ด นาทีเท่านั้น รวมถึงมีระบบอำนวยความสะดวกมากมายตามมาตรฐานสากล และใช้จัดการแข่งขันกีฬาอื่นๆ เช่นกรีฑาเทนนิส ว่ายน้ำโปโลน้ำกระโดดน้ำกีฬาในร่มต่างๆ อย่างแบดมินตัน ปิงปอง ยิมนาสติก บาสเกตบอล และอื่นๆ รวมถึงฟุตบอลนัดเปิดสนามกับนัดชิงชนะเลิศ และพิธีเปิดปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ทางกัมพูชายังกล่าวอีกว่า ศูนย์กีฬาแห่งชาตินี้ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักกีฬาอย่างห้องพักนักกีฬาศูนย์อาหาร และศูนย์ฝึกที่พร้อมรองรับนักกีฬาได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนอีกด้วย สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชนี้ ยังได้รับการจัดอันดับ Popular Vote ในอันดับที่ หก จากเว็บไซต์ stadium d b dot com Stadium of the Year ฉบับที่ สิบสอง ซึ่งเป็นการสำรวจความคิดเห็นแบบเปิดที่ใหญ่ที่สุด เพื่อคัดเลือกสนามกีฬาที่ดีที่สุดที่เปิดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คราวนี้มาดูข้อมูลของสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวกันครับ ด้วยงบประมาณการก่อสร้างเกือบ หกร้อย ล้านยูโร ประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท ความจุที่นั่งประมาณ แปดหมื่น ที่นั่ง สนามซานติอาโกเบอร์นาบิว สนามระดับตำนานของยอดทีมแห่งสเปนเรอัลมาดริดได้รับการปรับโฉมใหม่ ซึ่งจะทำให้สนามแข่งแห่งนี้ยังคงเป็นสนามมาตรฐานระดับโลกทั้งในแง่ของกีฬาและสถาปัตยกรรม มีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่พักผ่อน ร้านอาหาร สถานบันเทิง โรงแรม พิพิธภัณฑ์ของสโมสร ระบบจัดเก็บพื้นสนามแบบมัลติฟังก์ชัน ความแปลกใหม่และความประทับใจแรกที่ผู้ชม หรือแฟนบอลจะได้พบเป็นจุดแรกคือด้านหน้ามีรูปทรงโค้งมนที่มีพื้นผิวมันวาว ซึ่งให้มิติการสะท้อนของแสงและเงาที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในแต่ละช่วงของวัน และมีไฟ แอล อี ดี สำหรับการออกแบบ Lighting Design รวมไปถึง แอล อี ดี Screen Exterior ขนาดใหญ่ในเวลากลางคืน ระบบจะให้แสงสว่างที่นุ่มนวลในบริเวณด้านหน้าสนาม ซึ่งสีและความเข้มแสงจะมีความแตกต่างกัน สนามถูกออกแบบให้หลังคาสามารถเปิดปิดได้ ในส่วนภายนอกสุดของหลังคาจะมีชุดของระแนงอยู่ด้านบนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดด ส่วนหลังคาด้านในจะใช้วัสดุโปร่งแสงทำให้เกิดสมดุลระหว่างแสงธรรมชาติ กับการป้องกันแสงอาทิตย์ในช่วงเวลากลางวัน การที่หลังคาสนามถูกออกแบบให้สามารถเปิดปิดได้ตามความต้องการจะช่วยให้สนามแห่งนี้ สามารถใช้สำหรับเช่าจัดกิจกรรม หรืออีเวนท์ที่หลากหลายได้ตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นช่องทางที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับสโมสร ภายใต้ขอบหลังคาด้านบนยังถูกออกแบบให้มีจอแสดงผล แอล อี ดี ขนาดยักษ์ที่ผู้ชมสามารถมองเห็นได้จากทุกมุมในสนามได้อย่างชัดเจนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีพิพิธภัณฑ์ของสโมสร ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้ล้ำสมัยมากขึ้นในการชื่นชมไปกับประวัติศาสตร์ และเกียรติยศความสำเร็จของสโมสร ในรูปแบบโลกเสมือน นอกจากนี้เส้นทางของพิพิธภัณฑ์ยังเชื่อมต่อกับเส้นทางสเตเดียมทัวร์ที่ใช้เยี่ยมชมสนามในมุมมองแบบพาโนรามา มีพื้นที่ศูนย์การค้าได้รับการปรับปรุงใหม่ อีกทั้งยังมีการติดตั้งบันไดเลื่อนในตำแหน่งใหม่เพิ่มเติม เพื่อที่จะนำพาแฟนบอลและนักท่องเที่ยวขึ้นไปยังจุดสูงสุดของสนาม ซึ่งเป็นพื้นที่พักผ่อนและเป็นจุดชมวิวสนามแบบพาโนรามา มีความเป็นสุดยอดสนามฟุตบอลและสถาปัตยกรรมยุคใหม่ ด้วยระบบจัดเก็บพื้นสนามหญ้าไว้ในอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อเปลี่ยนพื้นสนามด้านบนให้กลายเป็นพื้นที่มัลติฟังก์ชันในการจัดกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานจัดแสดงสินค้า งานนิทรรศการในรูปแบบต่างๆ งานคอนเสิร์ต จัดแข่งอเมริกันฟุตบอล จัดแข่งบาสเกตบอล จัดแข่งรถในร่มและอื่นๆ การจัดเก็บพื้นสนามใช้ระบบไฮดรอลิกในการเลื่อนเก็บและยกพื้นสนามขึ้นลงจากอุโมงค์ใต้ดินพื้นสนามหญ้าจะถูกซอยออกเป็นส่วนๆ ในลักษณะเป็นเฟรมเพจยาวๆคล้ายไม้บรรทัดที่สามารถนำมาต่อกันได้ ภายในอุโมงค์ใต้ดินสำหรับเก็บเพลทพื้นสนามหญ้าจะมีระบบให้น้ำ ระบบหมุนเวียนอากาศ ระบบการให้แสงอาทิตย์จำลองเพื่อรักษาสภาพความสดของหญ้าที่ใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมภายนอกมากที่สุด รวมไปถึงระบบบำรุงรักษาหญ้าด้วยการใช้แสงอัลตราไวโอเลต การปรับปรุงสภาพแวดล้อมรอบๆสนาม ถูกออกแบบให้มีพื้นที่จัตุรัสขนาดใหญ่กว่า สองหมื่น ตารางเมตร และจัตุรัสขนาดเล็กอีกแห่ง ที่มีขนาด ห้าพันห้าร้อย ตารางเมตร และได้มีการปรับปรุงทางเท้ารอบๆสนามรวมไปถึงระบบความปลอดภัยในการอพยพแฟนบอลทุกคนในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งสนามได้ถูกออกแบบให้มีทางเข้าออกเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้เพิ่มทางลาดสำหรับผู้พิการ บันไดเลื่อน และลิฟต์ มีความสะดวกราบรื่นยิ่งขึ้น มาฟังคอมเมนต์บางส่วนของชาวเน็ตกัมพูชากันครับ คนแรกได้เข้ามาบอกว่า อย่าเปรียบเทียบ มีจุดประสงค์อะไร คนถัดมาบอกว่า สเปนเขาสร้างด้วยตัวเองแต่กัมพูชา พ่อกู้เงินสร้าง อะไรนะ คุณต้องการคุยเรื่องอะไร ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเปรียบเทียบ คนหนึ่งยืมเงินคนอื่นมาสร้างอีกคนสร้างด้วยตัวเอง ทำไมผู้คนในโลกชอบธรรมเนียมการเปรียบเทียบ วัตถุประสงค์ของการโพสต์นี้คืออะไร แต่สนามของเราเป็นมิกเซอร์ เวลาฝนตกสนามกีฬาของเราไม่รับประกัน กัมพูชาดูสวยงามมาก ฉันรักกัมพูชาบ้านเกิดของฉัน เรายังเด็กอย่าพยายามล้ำเส้นคนอื่น เงียบบ้างก็ดี รออีกไม่นาน พอแล้ว อีกสักพักพ่อจะสร้างดีๆ คงหาเงินบ่ทัน นึกว่าเครื่องทำแซนด์วิช กัมพูชาเย็นกว่าสวยกว่า สนามของเราสวยนะแต่ของคนอื่นเท่กว่า เรามันระดับอาเซียนของเขาระดับโลก จงพอใจในสิ่งที่ชาวเขมรมีอย่าเปรียบเทียบ คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า หัดคิดสักนิดก่อนเปรียบเทียบอะไร ควรรู้จุดยืนของประเทศเรา ห้าพัน เรียวกับ สามหมื่น เรียว ต่างกันมาก ของเขาทันสมัย ควรเปรียบเทียบกับเอเชียไม่ใช่ยุโรป ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเข้ามาดึงสติคนโพสต์ว่าไม่ควรเอามาเปรียบเทียบกัน ควรพอใจกับสิ่งที่เรามี ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อรับชมข่าวสารในโลกโซเชียลและมุมมองความคิดเห็นของผู้คนกันผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยอย่างสูง พร้อมรับคำติชม เพื่อจะได้แก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นและขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีครับ